สวัสดีค่ะ MC แหวน พันธิวา อินทสา นายพิธี พิธีกรงานแต่ง และพิธีกรทุกรูปแบบ ดูแลพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นายพิธีงานเช้าที่ต้องคุมเวทีให้อยู่ ทุกลำดับพิธีการล้วนสำคัญ พร้อมสื่อความหมายได้อย่างถูกต้องเป็นสิริมงคล อีกทั้งช่วยจัดเตรียมทุกช่วงพิธีการได้อย่างลงตัว ด้านงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส เป็นอีกช่วงพิธีการที่สวยงามและน่าจดจำ MC แหวนพร้อมดำเนินทุกช่วงพิธีการตามความต้องการของคู่บ่าวสาว เพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบเป็นที่น่าจดจำ และสามารถทำงานร่วมกับทีมได้อย่างลงตัว อย่าลืมนะคะ วันสำคัญของท่านให้ MC แหวนดูแลค่ะ